อะไรนะ ใส่ถั่วลงไปด้วยนะฮะถั่วลิสงนะฮะแล้วก็เพิ่มความนัว
ปลาร้า
อันนี้สูตรหนึ่ง
เอออย่าเฝ้าซ้ายชิมก่อน
สูตรหนึ่งไม่ยังไงก็ต้องใส่เพิ่มความนัวไง
โอ้
เค็ม
ปฏิว่าข่อยเฮ็ดกิน
อย่าเพิ่งจะเอา
ก่อนที่จะกินต้องกินผักก่อนนะ
อ่ะ
เอาโอ้โหคะน้าโอ้โห
เอา เอา
น้ำลายไหลเลย
เอา
โอ้โหกรอบเลยกรอบเอ้ย
เอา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 
กรอบมากเลย
โลเราพอพักไม่ได้โลเรากินดิบเลย อ่ะ
โอ้โหน้ำลายไหลเลย อืม
อ่ะเอาเอา
อืม
เอาเอาใครจะได้ที่หนึ่งมาเนี่ย
อร่อยมากพอใส่น้ำปลาร้าลงไป
แมนบ่
อืม
อร่อยกว่าเดิมอีก
เออ
มาดูผู้เข้าแข่งขันการกินในครั้งนี้
เอาอย่ายอมนะปุ๊อย่ายอมนะใครสองลูกแบ่งกันคนละลูกแม่
โอ้โห
แบ่งกันคนละลูกแม่
เราบอกกิน
แล้วมากินบ่ มากินไข่ลูกบ่
ละลายในปาก
อืมอ่ะ
อืม
ไปนะ มันสม
อ่ะใคร
นั่น
นั่น
อืม
คะน้าละลายในปากเลยอ่ะ
อืมเอา
โอ้
เอ้ย
เอา
เอ้ย
โห
เอามาดูว่าใครจะหมดก่อนเอา
โอ้
ไม่ไอคนที่ยืนนี่น้ำลายไหลจน
เอา
เอาเอาปุ๊สู้สู้เอาปุ๊สู้เสือสู้เขาเสือเสือสู้สู้
เอา
โอ้โห
เอาใครจะหมดก่อนเอากลืนน้ำลายไปด้วยมันนี้ได้
อืม อืม
สิ
ไอ้ปุ๊เหมือนคนที่แข่งกินในนั้นเลยเนาะ
ค่อยว่าปุ๊หมดก่อนแน่นอน
เออ
ปุ๊กินแบบเนิบๆแต่ว่าคำใหญ่มาก
ปุ๊สู้สู้ปุ๊สู้สู้
เอา
เสือเขมือบเอาเขมือบเอา
ปุ๊สู้สู้
เอา โอ้โห เอาเอาเอา
เสือ
ปุ๊สู้สู้ปุ๊สู้สู้
ปุ๊บอกว่า ไม่เป็นไรไปอย่างเต่าดีกว่าเรา
อ้าว
เออเอา
รู้แล้วว่าใครจะชนะ
เออ
รู้แล้วตอนนี้อยู่ในจาน
ตอนนี้ติดคอ
เอาใครจะชนะ โอเค
มีน้ำซุป
อืม
ตอนนี้เราก็มาแข่งขันการกินนะ
อ้าวผักบุ้งฮะผักบุ้งมา
ผักบุ้งผักคะน้าอยู่ที่ท้ายทุ่ง
ผักบุ้ง เขาต้องกินแบบนี้
ฮะ
กินแบบไหน
ผักบุ้งต้องกินแบบไหนกินแบบไหน
อืม
อ่ะหนึ่ง
โอ้
โอเค
สองสาม อ่ะ
ว้า
เอาเออแล้วก็กัดตามใช่ไหมปุ๊กัดตามเนาะ
ว
โอ
เอ้
้
โอ
ย้
ผักบุ้งนี่คือแบบ
อ
กรอบเลยใช่ไหมื
ม
อืมคะน้าก็กรอบ
คะน้าใครปลูก
อืม อืม
คะน้า ของใครป้าไทยบ้าน
โอ้
ของแอน เออเป็นคนดูแล
โอ้ FC มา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 ลุ้นมาลุ้นมาลุ้น
เอา เอา เอา
อ่ะ
มาลุ้นกันว่าใครจะแพ้ใครจะชนะ
เอา
อืม
ผักบุ้งใครปลูก
น้ำลายไหลน้ำลายไหลน้ำลายไหล
คะน้าอร่อย
ย่า
โอ้โห
ย่าอาซิ
โอ้
เนี่ย
คณะคณะคณะ
FC อย่าลืมสั่งน้ำปลาร้าด้วยนะสีส้ม
อืม
โอ้
นัว
โอ้แต่กัดแบบเสือ
นัวมากใช่ไหม
สีส้ม
ไม่น่าชนะนะกัดแบบเสือ
เฟิร์นบอกว่าสีส้มอร่อยแม่ขอเปลี่ยนสีส้มหน่อย
ต้องกัดแบบปุ๊โอ้
อืมอ่ะ
โอ้ยโอ้ย โอ้โหปุ๊
น้อง
กินเบิร์ดมันบ่พอ8 นาทีนะ
เออ เสือจะหมดแล้วเสือจะหมดจานแล้ว
ปูจะหมดแล้วปูจะหมดแล้ว
เออ
อืมใครใคร
เอาไข่เข้าไปปูเอาไข่เข้าไปปู
โอ้ ไม่ปุ๊ยังมีไข่อยู่
อืมเห็น
ไข่ยันบ่ได้กินอยู่
โอ้ย
แล้วไข่ติดคอนติดเป็ด
ปูไข่เข้าไปเลยลูกหนึ่งลูกหนึ่งแล้วปู
ปุ๊ไข่แล้วปุ๊เสือจะหมดแล้วปุ๊
ยัดเข้าไปเลย
ปุ๊แล้วปุ๊ เสือจะหมดแล้ว
ไม่ต้องกัดยัดเข้าไปยัดเข้าไปเลยปู
ดู ดู
สมัครกันไปยังจะมาแต่คนเสียสิเดือดร้อนเด้อ
โอ้ย
ดูแผนกเคลียร์ทุกคน ดูแผนกเคลียร์ เอาปุ๊แล้วปุ๊ โอ้โหเสือไปแล้วงานนี้
โอ้
ปูสู้สู้ปู
โอ้
เสือหมดบ่
ปูสู้สู้ปู
อืม
ไข่ตักเข้าไปเลยปู
โอ้
ไม่ต้องเคี้ยว
ใครจะได้เงิน
โอ้โอ้
นะ
หมื่น
ปุ๊
เอาเอา
ไม่ต้องเคี้ยวคืนเลย
ตะไคร้ขึ้นปุ๊ตะไคร้ขึ้นปุ๊
ใครจะได้เงินหมื่นบาทนี่เอ้า
เอา ปูปู
เอาโอ้โหดูเสือดูเสือดูเสือ
โอ้ เสือได้ที่หนึ่งเสือ
โอ
แต่ว่าเสือมันฉลาดนะ
ชอบ
้
มันไม่เอาเครื่องเลยเห็นไหมไม่มีมะเขือเทศไม่มีมะกอก
อืม
คอยเป็นคนตัก
เลย โอ
อืม
อ๋อ้
ย
แผนกตำเขาตักให้เอง
บ่
โอ
อืม
อืม้
เอางานนี้
อ๋อ
สู้สู้สู้ปูเอ้าเสือจะหมดแล้วปู
ลุ้นลุ้น
หมดแล
เร็วเร็วเร็ว้ปูเร็วเร็ว
ว
ไม่ผักยังไม่หมด
พี่เสือต้องกินมะเขือเทศเยอะๆเนาะ
อืม
เอาแบ่งไปแบ่งไป
เอา
แบ่งไปแบ่งไป
เอาเอาแม่
บัดเสือ
ต้องให้หมดนะเส้นอะไรต้องจานนี้ต้องเกลี้ยงเลยนะ
มากินนะเสือมะเขือเทศเนี่ยจะได้ขาว
สะอาดเลยอ่ะ อืม
อืม
โอ้ย
อืม
ผมชอบกินมะเขือเทศกินแล้ว
เออนั่นแหละ
อ่า
ขาว
นั่น
ใช่เสือเคยกินตั้งแต่เล็กแล้ว
นั่น
อืม
จะได้ขาวเอากินเยอะ
อันนี้คือซ้อม
ๆอ่า
ถ้าไปกินจริงวันที่19ใช่ไหม
อืม
อืม
อ่า
วันที่19กินแข่งกุ้งคนละ500ตัว
อยู่ที่ไหน
เออ
อืม
ของโคน
อ๋อที่19จะไปแข่งกินกุ้งกัน
อืม
อืม
ใครครบ500ตัวก่อนชนะ
อ๋อ
อืม เฮ้ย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 
รับสมัครไหมประดาค่อยยอม
เดี๋ยวจะลอง
โอ้โ
ตั้งแต่อยู่
เดี๋ยวจะลอง
ห
แต่พี่เลยละค่อย
สมัครนะ
โอ
ค่อยย้อมเพราะไม่
จะผ่านหรือเปล่า
เพราะว่าไม่ผ่านเขาจะปรับ
ถ้าไม่ผ่านก็ต้องปรับเลย
ปรับกิโล40 บาท
โอ้
10ตัวก็อืดแล้วแม่นบ่ย่า
อืมโอ้โหหมดเกลี้ยงเลย ท่านผู้ชม
โอ้ย
นะ
โอ้ยขูดจานแล้วชูโอ้โห
ตัวนี่ก็อยู่แล้วแม่น
แมน
อ่ะ
ขูดจานแล้วขูดจานแล้ว
เสมอกัน
อืม
ง่วงมาเพื่อมาเพื่ออะไรพวก
ว่าไง เสือก็ยังเคี้ยวอยู่
บ่
เอ้าไม่ให้นักกินน้ำรองเลย
<laughs> ยังไม่ได้อันนี้เลยบ่ เอาแล้วไข่แล้วไม่ได้แบ่งกันคนละลูกบ่
เพื่อนบ่เอา
บ่
แห่นกระดูกบ่เนี่ย
อืม
อืมแห้งกระดูกอ่ะแห้งกระดูกแข้งเดียวมันยังไม่ฮอดแป้นนาทีเยอะ
เออเอา
หนุ่มก็สูสีนะคะ
อ่ะ
ใครเคี้ยวกระดูกหมดก่อนชนะ
เอา <laughs>
อ่ะ
มันเป็นเลโก้เลยบ่
กระดูกของข่อยอันน้อย
อืม
เอาเอ้ย
อืม
อืม
ยัดเข้าไปเลยปุ๊ เอ
ละลายในปากเลยนะกระดูกเขาเนี่ย
อแบบนั้นล่ะ
อ่ากระดูกก็ละลายในปากเลยบอก
อืม
อืม
ระวังเหยียดตา
เดี๋ยวดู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  โอ้โห FC ดู
อืม
ฮัลโหลพี่น้อง
โอ้ในที่สุดปุ๊ชนะแล้ว
ยังไข่ยังไม่หมด
เสมอกันเสมอกันยังไม่ได้หมด หมู
อื้อหือ
ผักล่ะ
พักที่บ่เบิด เส้นมันแล้ว
เอาไข่มุมเข้าไปเลยปุ๊อย่าเบิ่ง
บ่
อืมอือหือ
นะ อย่าเบิ่งมุมไข่เข้าไปทั้งหน่วยนะ
ไปสิแค่เนี่ยปลา
อืม
เออเห็นเขากินนะเห็นเขากินแล้วยัดใส่ยัดใส่ยัดใส่นะ
เป็นตาแซ่บ FC เอ้ยดู โอ้ดูเสือกินดูเสือกิน
บ่ได้เราหนวดติดข้อ
โอ้โห เออ เออ
อ้ามเอาขอสิว่าอ้ำหมดหน่วยฉันดอก
เออ อืม เอ้ย
ไปประดาไปกินบ้างเนาะ
อืม
ของข่อยใส่หมดหน่วยรู้แล้ว
อันนี กินไก่
ใส่เบิดหน่วยเลยนะไป เอาขำ
เออเฮ้ย
เอา
ทีนี้แหละ ทีนี้ต้องเอาน้ำช่วยแล้วกัน
อย่าว่าได้เฮ็ดตาขาวบ่ว่าเอ้าปุ๊เป็นหยังปุ๊เป็นหยังสิได้อะ
ปุ๊น้ำปุ๊
มา
อะไร
เอาน้ำมาให้ด้วย
นั่นน่ะน้ำน่ะน้ำน่ะ
น้ำ
บ่ทำไป
น้ำน่ะ
อืมอืม
อืม
เราพาหัวมันเหลือคอ
อืมอืม
ก็น่ะกินอะไรกับเขาไม่ได้เราก็หัวเก่ง
โอ้โห
อืม
อืม
หัวเราะบอก
อืม
8 นาทียัง
อย่างเอง
มันไม่ขึ้นอีกก่อน
เออโอเค
นี่ฮะทุกคน
ขอบคุณครับเดี๋ยว
กัน
ขออนุญาต stop เลยนะ
แข่งกัน เนี่ย
เอาเลยบอก stop แล้วลง
เรือลง
ความ
พอแล้วมันครบ8แล้วเนี่ย
แล้วลงแล้ว
มันเกิดขึ้นนะทุกคน
เอาลงแล้ว
คู่เสือ
ฮาฮะ
คู่พี่แอนแล้วก็เป็นคู่ค่อย
อืม
ค่อยยอมตั้งแต่ยังไม่ได้กิน
อ่ะ